ไม่ทรงค่ะไม่ทรงพี่น้องผู้ปันแห้งห้องปล่อยเสียงแมปเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าเฮาค่ะกูก็กูก้นกูตีกูตั้งตะหมดตั้งเสียงค่ะเมื่อในเป็นวันที่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเป็นวันพุธในค่ะออในวันเมื่อในในตอนรายการเสียงข่าวโตเมืองเฮาค่ะข้าว Hsai Mork Hom และหางแฮนข้อมูลหลายอันที่ได้มาปืนผ่าปันพี่น้องเฮาในค่ะอออ่อนตั้งสูตรเฮาค่ะที่อ่อนพี่น้องค่ะกว่าถ่อมกว่าเลเพียนด้วยเงาหงาที่ในเมืองโฮมตุ่มนั้นมันเป็นจึงหือมีจึงหือในค่ะเนาะอันไหนๆก็เป็นปองความขอทัดสั่งก็วานไลค่ะเนาะเกี่ยวกับเลลองอันซื้อยึดอาณาจึงเมืองว่าจังหนังไหนค่ะอ้อ เฮาค่ะมาถ่อมด้วยค่ะคอทัดสางเงาไล่อันเป็นอยู่ในเมืองโฮมตุ่มไหว้ซึกมานยึดอำนาจว่าจังหนังไหน เมื่อวันที่สิบสองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะสื่อข่าวใต้หลอดแล้วไล่กว่าปิ่นมาปองความอันเกี่ยวเลยลองเงาลายอันเป็นอยู่ในเมืองคมตุ่มมาแต่ต่อแต่ใครในพี่น้องเฮาค่ะนะคะอ๋อปองความโหนในแต่ก็ได้เป็นซอกกะปีผู้ก่อตั้งสลาเวนอินสติ Institute for Public Policy เตรียมไว้เสียวและต่างไว้ที่ในเว็บไซต์เอราวดีว่าจังหนังไหนค่ะ ซึกมานโปดแปดจุ้มลงปองจึงนกยุงอันเป้ปังเลิกตั้งนั่นเส ยึดอำนาจจึงเมืองมามีมายาวข้าวตั้งสองเลินปลายอยู่เสตากอของสีซึกมานอันตั้งจือจุ้มว่าของสีงำ สองอ่าของสีงำเย็นปองการจึงเมือง เอส เอ ซี ยังไปจังอ่อนเอาวานเมืองฮอดเพียวขึ้นตีเงาไล่อันนิมเศร้าเสพ้องงำวานเมืองไล่ต่อถึงยามเหลียว ปางในการใจสารคาดเจ้าอาณาปางในการใจสารคัดดับซึกมานก่อกูวันวันในยังตึกสืบป่อเป็นทัดกันอยู่กูปื้นตีจอดตัวเมืองโฮมตุ่มเสลองตุกย้อนตาไหลมาเปิงเงาปึ้งเมืองโฮมตุ่มฝัดแตรแลตาเตย่าเป็ดของเสียซึกมานเสขอดพอดตับใหม่อันนึงก่อเลยยินหลังเหลือมาอยู่กูวันสียิ่งแค้นหันเป็นคอเลียวกันมาอยู่นะคะฝ่ายหนึ่งก่อของเสียซึกมานอันยึดอำนาจจึงเมืองก่อตึกสืบป้นเป็นสุนไลสุนเป็นก้นสีใจตื้อไล่ฮกให้แลค่าแหมตายก้นในกลางใจตีในเวงเวงหลงเจอในสีมีลองใจตื้อเฮอหมิ่นแมงมีเสียวและปึดยื้อปึดยื้อวานพี่น้องย่างตั้งนำตั้งหลายอยู่นะคะต่อถึงย่ามเลียวของสีซึกมาในอำไปตกลงกว่าเสตากอตาอู้เปิงพ่องำวานเมืองนั่นตาให้ป้อถูกแมนจอมตลาแหลตาปกป้องอำนาจอาณาเขานั่นก็ตกซุ่มไว้แห้งยาวว่าจังหนังไหนค่ะ ฝ่ายสื่อข่าวในก่อของสีซึ่งมานเลยปืนเผาหบซิมแปดศูนย์เฮ็ดไลค่ะเนาะศูนย์เฮ็ดไลหลายสินสื่อข่าวเหมือนจังหนังมิซิมายอก็อ่า ที วี ปี ค่ะเนาะ ที วี ปี ในเซตาก็ก้นเมืองคมตุ่มก็หนังหือป้อเตไลฮับฮู้ข่าวเงานอกเมืองในเมืองจื้อในก็ขึ้นอ่อนกันหาถอมข่าวถอมเงาลอยตั้งออมล้มเรดิโอแล เรียนโซเชียลมีเดียและตั้งรายการที่วิ่งเงาหางเสียงตับซึกมันนั่นก็ยังอ่ำห่มงำไหลเหนือกวนเมืองว่าจังหนังไหนคะอ้อ สื่อข่าวเงาหางเสียงอันตับซึกมันกุ้มกำไว้ตั้งหมดนั่นก็ก้นเมืองตื้นอ่ำมีลองหยุ่มยำแลถูกก้นเมืองอีออกแปดเหนือเส้นตั้งออนไลน์แหลก้นเมืองมักมันว่าเป็นอันแก๊กอันปลอมก้อยว่าจังไหนเมื่อป่นมาในข้าวตั้งสองเลินนั่นก็ของสีซึกมานไล่ออกคอสั่งมาอยู่คอหนึ่งก้อยหนาอำหันลงมือเฮ็ดสั่งมาไหลเย่เงินก่อยังไปเปิดขึ้นห้องยาห้องเฮียนแหล่ล้านตั้งขายเจอในก่อตึกปิกไว้แต่เลยว่าตึก ตึกปิกไว้เหมือนเก่าอยู่ไหนค่ะคอสีซึกมาในเหมือนมีอยู่ที่เมืองหนึ่งหังก้อยตีเนปีต่อเส ตาการงานป้อเตสืบกว่าเลยนั่นก็การโอ้เปิงพ้องงำแหล่ลองแผนจัดทัดเมเจอในก่ออำหันมีสีอันหันมีอยู่กูวันในก่อไลหันอาณาอำนาจฝ่ายซึกนั่นก้อยอันลันออกอยู่ดีปลายกองว่าจังหนังไหนไหนค่ะ ตาป้อเตเพียวเนอเส้นตั้งอันวางแผนมาไว้ในเงาลายคึกคักนั่นของเสียซึกมานไลแหลกลายปิ่นใจเงาลายหกห้าอยู่เมื่อหนังออกคอสั่งให้เย่เงินเปิดขึ้นสั่งอำเปิดในหลอกเงือเตติ้งย่อผู้หับท่ามการแหล่ผู้หับท่ามการลงปองจึงก่อสังอำเข้าเหตุการณ์ขึ้นไหนก่อไล่ถอนออกแปดในนาทีการงานเจ้าในป้ามาอยู่ไหนค่ะผู้หับท่ามการในตาโหลดไฟเจอในก่อย้อนเข้าป้าจอมในการในกลางใจแล ถูกของสีซึกมานออกลิกลืบล้ำตีเฮิรนลืออยู่เศร้าอันลงปองจึงปันขว้างอยู่ไว้เจ้านั่นอยู่ฟังหางเงาไล่อันเป็นอยู่จึงไหนในผู้เตรียมปองความทัดสางลาดว่าเป็นเงาไล่อันกับกินอ่ำหันตั้งออกสีลาลีเฮ็ดสร้างไว้อยู่ว่าจังหนังไหน ในเมืองโฮมตุ่มในตับซึกมานในเปลี่ยนจุ่มเหลียวอันมีสุนยิบกองกลางอยู่เส หน้าการป่นพรเขาในเป็นป่นตาแกดเคปันก้นเมืองอำใจตาเตเป้กินรูลายแลเฮ็ดให้จ้าต่อก้นเมืองก้วยหนาเงาลายย่ำเหลียวในตับซึกมานจันเอาการเมืองมาไว้ในมือเขาเสเฮ็ดคออ่างนางหือเขาป้อเตจางอุบเมืองกว่านั้นกวนเมืองก็ไหลสารคัดกลางใจเขาก็ถูกปันตามตั้งพิษไว้อยู่ย่ำเหลียวก็ผู้ก้อนซึกเขาถูกก้นเมืองตาบใส่ตาบใส่จื้อใหม่ว่าตาบใส่จื้อใหม่ปันว่าผู้ก่อการให้ในหนังกว้างกว้างควางควางอยู่นะคะย่ำเหลียวในลงยุ่มยำอันอ่ำยำมีมาในแก่กลางตับซึกมันและก้นเมืองเสปอกนั่นก็ยึงแค้นปดขาดกว่าม่นเมขึ้นอ่ำไหลเสอึดแลตาของเสซึกมานเขาป้อเตไลเขาจอมเปิงตะลาอันวานั่นก็ย้อนไล่เฮ็ดสร้างคุกให้เขานั่นเสยึงแค้นเฮ็ดให้โพออนโหตับซึกเขาเข้ากว่าเพียวในเส้นสายไม้อ่ำถูกแมนจอมตะลานั่นอยู่ยาวในอ้อ ลองเจอในก่อซึกมันอ่ำจางบนแม่เอาขึ้นไหลทบตั้งเติกไว้อยู่เสดับซึกมานเตไลยาตับเขากวยขึ้นก้วยเขาอยู่ย่ามเหลียวตับซึกมานเตไลม่นแม่พึกสวนขึ้นให้มีลองพร้อมโหมในตับซึกแหล่ขึ้นแม่ขอดพอดขึ้นอยู่เสโหลตั้งเยื่องอ่านใหม่จัดปานใหม่แลอาเกียงตั้งยามใหม่อยู่ว่าจังหนังไหน ฝ่ายตั้งก้นเมืองก้นหนุ่มอันห้องว่าจีแซ่เจอแทบตัดเส้นใจไว้พุดขาดนั่นก็สารคัดคอสั่งซึกมานเสียวและฮอดแผวเนือเส้นตั้งไว้อยู่เสียวและย้อนเป็นก้นหนุ่มอันไลหับคู่หันลองลอดแล้วถางหางในปานในแลตื้นคัดการตั้งเดเลยว่าตื้นคัดกันตั้งลองซึกอุปเปิงวานเมืองนั่นอยู่นะคะอ๋อแต่อนาคตวานเมืองนั่นก็เขาตื้นพร้อมโตตั้นแหล่มีกังใจตาเตปันจัดปานเขาไว้อยู่ว่าไหน ย้อนมีลองปึดยื้อหาวแห้งแหล่แต่เอาไว้ซึกมันยึดอำนาจจึงเมืองมาก้นเมืองลู่ตายกว่า กวนเมืองลู่ตายกว่าเย้าเจ็ดปากปลายเสตาก็ลองกับกินเจอนั่นยังไปหันตั้งเตเย้ากว่าไลแหล่ฝ่ายก้นเมืองก่อตื้นเตอำยอมหาบลองใจลายอำตะลาสีพองงำเมืองนั่นอยู่สีตั้งคัดใจของสีซึกมานอันเตอันอุบเปิงพองงำเมืองนั่นก็เตอำเป็นการมาไลว่าไหนคะ ในข้าวยามหนังนั้นฝ่ายผู้เต้นพ้องปาตินกยุงเจอเป้ปังเลิกตังเซขอดพอดไว้ก็มาตีอันเป็นจุ้ม ซี อาร์ พี เอช นั่นก็ฮบซิมแปดเปิงเงาปึ้งเมื่อสองเฮงแปดอันตับซึกมานเขียนเต็มไว้แลไล่ปืนเผาตั้มว่างในป้าเซนตั้งการเมืองอันใหม่นั่นอยู่ ในคอปืนเผานั่นก็ยังป้าลองตาขอดพอตับซึกเมืองโฮมตุ่มแฟแตรอันเจ้าคือในเมืองโฮมตุ่มตุกย้อนมาข้าวตั้งเจ็ดสิบปีนั่นแลฝ่าย ซี อาร์ พี เอช ลาดป้าว่าเตปืนเผาป้าจุ่มลงปองจึงอันมีกูเจ้าคือเขาโฮมจอมไว้เสขอดพอดไว้ลวยไล่เพ่งเป้งกันนั่นอยู่ว่าไหน ลองตั้งเจื้อนั่นก็ในเป็นลองอันก้นเมืองโฮมตุ่มตั้งเซ็งปั่นแห้งหับตอนเสเป็นลองคืนนาอยู่เสกูเมืองเมืองแลเมืองหิมห้อมก็เตยุมยำนับถือเสียงกลางใจก้นเมืองโฮมตุ่มอันไข่ไลเมืองแฟตรดิโมคราซีแลเตมงมองหับตอนเตมงมองหับตอนเหมือนกันอยู่ว่าไหนค่ะ ผู้เตรียมปองความลบหลังป้าว่าของสีซึ่งมานเตเตตกมือไหลอันว่านั่นลาดหยาบอยู่เสตาก็คักตอนตับซึกมานกูฝ่ายฝ่ายนั่นตกลงไว้อยู่อันว่านั่นแต่เป็นลองเตอยู่ว่าจังไหน ผู้เตรียมลิกยังมุงมองแลยุ่มยำว่าก้นหนุ่มกูเจ้าคืนในเมืองโฮมตุ้มเตมีป้ายว่นการเมืองอันใหม่เสเตจางก่อสร้างเมืองแฟดแรดิโมคราซีอันตึกเปิ้นพาวกว่านั่นแลก้นเมืองโฮมตุ่มก็เตจางลูกจื่นคืนไลเสเตจางสร้างใจดิโมคราซีขึ้นมาแลขึ้นมาแลเนี่ยค่ะเนาะอ๋อค่ะเมืองอันทบตั้งอย่าเผิดมาปียาวข้าวหึงนั่นก็เตยางจู้แหลกลายเป็นเมืองกัดเย็นมาอยู่วันไหนข้อมูลในสื่อข่าวได้ฟรีดอมออกไว้ค่ะอ๋อค่ะพี่น้องค่ะถ่อมยอเป็นไว้จึงหือพองค่ะอันในก็เฮาค่ะมาถ่อมค่ะเนาะว่าเออลองตั้งมันเป็นจึงหือไหนค่ะเนาะอันนี้ก็อยู่ดีอ่าแต่เลยว่าผู้อันเปิ้นเลยเพี้ยนการเมืองว่าสังว่าจังนั้นขนาดเนาะเปิ้นก็เตรียมสีให้เฮาค่ะเลยหันว่ามันเป็นจึงหือมีจึงหือว่าอยู่ไหนค่ะเนาะอ๋อค่ะลูกดีในสีกำในเฮาค่ะที่อ่อนพี่น้องค่ะกอดหอมด้วยแทงเงาลายตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ไหนค่ะเนาะเงาลายตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ได้เว้งเกียงใหม่วันเมื่อในวันที่สิบสี่ค่ะโฮบทบหันก้นติดจับเจอแมงแทงสองปากเจ็ดสิบก่อไหนค่ะอ้อ เฮาค่ะมาด้วยค่ะเนาะตั้งแต่เมื่อวันที่ห้าค่ะเนาะอันตั้งเป็นโควิด สิบเก้า แพร่ในปอกำสามต่อถึงวันเมื่อในเปลี่ยนจึงหื้อในค่ะเนาะเมื่อวันที่ห้าเดือนธันวาคมป่นมานั่นค่ะเนาะทบหันก้นติดจับเจอแมงสี่ก่อค่ะวันที่หกซ้ำทบหันสองก่อวันที่เจ็ดทบหันห้าก่อวันที่แปดทบหันสามสิบหกก่อวันที่เก้าซ้ำทบหันหนึ่งปากสี่สิบแปดค่ะวันที่สิบซ้ำหนึ่งปากแปดสิบหกวันที่สิบเอ็ดซ้ำสองปากแปดสิบเอ็ดวันที่สิบสองซ้ำสองปากหกสิบเก้าวันที่สิบสามซ้ำสองปากหกสิบวันที่สิบสี่ซ้ำสองปากเจ็ดสิบนะคะอ๋ออันนี้ก็เป็นเงาลายกวนที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้าที่เว้งเกียงใหม่จึงไทยเนี่ยค่ะในก้นที่จับเจอแมงตาเป็นโควิด สิบเก้า อันใหม่ในค่ะเนาะฟังหางมันก็เตอำเป็นเหมือนจังหนังมือก่อนนะคะเนาะฟังหางมันในเตมีเหมือนหนังตาแหลงยอก็น้ำมูกไหลปยอก็เตมีตุ่มคมตุ่มแหลงจังในขึ้นจมเนื้อจมโตนะคะอ๋อปอกในในมันเต็มในฟังหางมีลมไข้ลมหนาวในค่ะว่านะอันนี้เป็นเงาลายตั้งเป็นโควิด สิบเก้าในค่ะกำในเฮาค่ะเตออนพี่น้องเฮาค่ะกว่าโดยเงาลายตั้งเป็นโควิด สิบเก้าในเมืองไทยโตตั้งเมืองยอก็ในลุมฟ้าค่ะเนาะตีในเมืองไทยค่ะเนาะ หันต่อถึงวันมื้อในค่ะก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ในโคมตั้งเซ็งตั้งหมดอ่าเฮาค่ะมาด้วยค่ะเนาะคมตั้งเซ็งตั้งหมดในที่ในเมืองไทยมี สามหมื่นห้าพันเก้าปากปลายสิบก่อค่ะอันยดยาโตไว้อยู่ที่ห้องยามี เจ็ดแห่งสี่ปากเก้าสิบเอ็ดค่ะอันเลยลูกตายย้อนประวัติตั้งเป็นมีเก้าสิบเจ็ดก่อค่ะอันนี้เป็นเงาลายโหหบตั้งเซ็งตั้งหมดที่ในเมืองไทยกำในกว่าด้วยที่เมือง ยู เอส ค่ะเนาะเมืองอเมริกาก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่ในเมือง ยู เอส มี สามสิบสองล้านค่ะนะ สามสิบสองล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดปากแปดสิบสี่ค่ะอันยดยาโตอยู่มี หกแสนแปดหมื่นหกเหงเจ็ดปากโอ้หกล้านนั่นนะหกล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดเหงหนึ่งปากเก้าสิบห้าค่ะอันลูกตายยาวมี ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดเหงหนึ่งปากเจ็ดสิบเก้านะคะอ๋ออันนี้เป็น ดี ยู เอส ค่ะกำในเฮาค่ะได้กว่าด้วยเงาลายตีตั้งลมฟ้าค่ะเนาะโตตั้งลมฟ้ามีหนึ่งปากสามสิบแปดล้านหนึ่งแสนสองเหงหกสิบเก้าก่อค่ะอันตื้อยดยาโตอยู่มียี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นห้าเหงห้าปากค่ะอันเลยลูกตายย้อนตั้งเป็นโตตั้งลมฟ้ามีสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่เหงสี่ปากเก้าสิบสี่ว่าจังหนังไหนค่ะอ๋ออ๋อค่ะนี่ก็เป็นเงาไล่ตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ว่าจังหนังไหนค่ะอ๋อค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่ฮับถอมปันแห้งค่ะเนาะอยู่ในกูก็อยู่ลีกินหวานและหลอดเพกันกูก็กูก้นเสกัมค่ะอ๋อ